เฮ้ย เฮ้ย กระโดดขึ้นไปเด้งๆกันเลย พี่ขึ้นไปถ่ายสไลเดอร์พี่หน่อยดิขึ้นเราก็ถ่ายไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อน คุยวะ พี่เอิร์ธ เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์ก่อนแป๊บ โอ๊ยหัวโขก ว่า ไปไปลงไปเลย เดี๋ยวน้องเขาลงก่อน อย่าอย่าระวังเด็กนะ ไปลงไปดิ พูดมาก น้องเขารีบลงเลยค่ะ พี่พี่จะบอกให้ มันฝืดมากน้อง มันต้องมีน้ำยา เอาไปเลย เดี๋ยวพา พี่ พี่เอิร์ธ
โคตรเหนื่อยเลยได้ที่หนึ่งไว้
นั่นแหละ ได้แชมป์แล้วก็ได้ดินสอแท่งสีฟ้าให้
เหนื่อย
เธอแตกแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่
ก็มีนกฮูกมา เดี๋ยวเราจะไปกวนภาษาจีน
ขึ้นมาบนเวทีครับผม
โอ้ยขึ้นเวทีไปแล้วกวนภาษาจีนไม่ทันหรอ
อุ้ยชนเด็ก
อ่าน้องๆหลบทางให้พี่นกฮูกนะ
ตกบันไดป่ะวันเนี้ย
ตอนแรกก็ว่า จะกวนภาษาจีนตั้งแต่แบบแบบเดินไปอันนี้ห้านี่เจ้าเชิญไม่มีชื่ออะไรอย่างเงี้ย